บยังไม่ได้อะไรเลย
ครับ
นี่คือเราชูดเรียบร้อยแล้ว นะฮะ
อืม
มันก็จะเป็นลักษณะนี้ หลุมที่โบกับไม่โบมันก็คือถ้าคืออย่างผมรายงานก็คือมันจะเป็นพวกโบเอา
แต่
นะฮะว่าคือว่ามันมันมันเอ่อจริงๆแล้วก็ค่ามันก็จะไม่ดีเวลาเรายิงไป
ครับ
เราเราต้องการได้แบบนี้มากกว่าโฟร์แมนก็โดน complain นะ ว่าทำงานไม่ดี
complain ยังไงฮะ
ฮะ
complain ยังไง
คือเราก็ complain ว่าคือเขาทำงานไม่ดีก็คือมันลักษณะการกลบ
อืมแต่แต่ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับทีมพี่แต่เกี่ยวกับทีมกบ
กลบฝังไม่แน่น ไม่เกี่ยว ใช่ เราไม่เกี่ยวเรามีหน้าที่ชูดอย่างเดียว
อ๋อ
แต่ถามว่าพอชูดแล้วมันโบขึ้นมานะมันมันมันเสียหายไหมมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร มันก็บางทีมันขึ้นมาปุ๊บ ถามว่าถ้า
ก็มันก็เป็นแค่ปากป่อง
ใช่ใช่เพราะมันมันออกหลุมมันออกไปทางไหนมันก็แค่นั้น
ใช่ผมก็ตามดู
แต่เวลาเวลาแรงอัดข้างบนมันโดนน้ำเนาะมันก็มี
ครับ อืม
บานบ้าง นิดหน่อย
อืมแต่เวลากบ
นะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น แต่เวลาเรากบมันก็คืนสภาพเดิมปกติ
อืม
ลักษณะงาน
พี่ทานพี่ทานข้าวฮะ